อื้อหือ นี่ แนวมัก ติดมันๆนิดนึงเสียพี่น้อง
แจ่วก็บ่ทันเฮ็ด
อืม เจ้าคือมักแซ่บแท้เถาะ มักใส่หยังเนี่ย ใส่เกลือกับ
กับชูรส
อืม อื้อหือ นี่
แล้วก็เฮ็ดแจ่วคราวเดียว ตอนแรกว่าสิพากันจุ่มนำ
อืม
ว่าโอ๊ะกินบ่เบิดดอก
เนื้อสดๆก็ต่อคิวซื้อพี่น้อง แต่ว่ากินดิบ กะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่ง มื้อหน้าสิเฮ็ด อุ้ย เจ๊ อันนี้เพียเอาไว้ก่อน อืม เอาไว้เฮ็ดจิ้มจุ่มเนาะ แพรวาเนาะ อืม พู้นน่ะ เราหมักหลายเดะ แต่น้อยซื้อมาโลหนึ่งครับผม โลละสามร้อยกว่าบาท โอ้ย สะ โลละสามร้อย
มาเมื่อยๆก็ ขี่รถเมื่อยพี่น้อง อยากกิน
ว้าว
แซ่บเลย
โดนๆกินเด้อ อ่ะ แล้วมึงแพรวาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ บู๊ย มีเนียมแล้วซั่นเพิ่นว่า
มีเดียมบ่แม่นมีเดียมแร
ติ จักสิแลมบ่แลมล่ะติ ใส่แต่เกลือกับผงนัวเดะ อืม บู๊ย มึงติล่ะ เอ้า มาเบิ่งสูตรเฮ็ด เอ่อ แจ่ว เนาะแพรวาเนาะ
มีสูตรอยู่
<laughs> ข้อยอุตส่าห์ว่าสูตร อืม วางกับเขียงเนื้อเลย ถ้ากินบ่หมดก็ซอยจุ๊กินได้ครับผม <laughs> อุตส่าห์บอกว่า <laughs> โอ้ อุตส่าห์บอกว่าสูตรแพรวา บ่มีสูตรดอกว่าซั้น ใส่ไปโลดแนวใดแซ่บของเจ้าของบ่ อืม บ้านบ้านบ่มีเมกอัปครับผม เรียลไทม์ครับผม ถ่ายบ่ตัดต่อครับ อ๋อ อีแม่ใส่หยังแหน่
ชูรส น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว
ครับผม
บี
อืม ใส่เพี้ยบ่เธอ
บ่บ่
ติ เพี้ยจั่งมันเนาะ มันต้องใส่ เอ่อ แจ่วฮ้อนแม่นบ่ อืม คันซั้นก็ต้องอูก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาเจ้าฆ่ามาใหม่ใหม่มันก็นั่นอยู่ ผู้ใดสิกินลาบเลือดลาบหยังก็นี่ แต่น้อยซอยจุ๊ไปแล้วผู้เดียว เครื่องใน อืม
กล้วยลูกออกมาตับหายพี่น้องเอ้ย
อืม คนๆครับผม ซอยต้นหอมผักชีลง
ไปเอาลูกนอนคราวเดียวกลับออกมา ตับหาย
โอ้ยกินตับหมด ดีตั่วบ่กินตับฮอดตับเมีย ปิ้งย่างกัน อยู่สองคน เอ้า เธอทำไมไม่เอาเก้าอี้ไปนั่ง
ที่เอาอยู่
นั่งยอง นั่งยองๆเนี่ยเขาเจ้าว่า มดลูกเคลื่อนเด้
อืม บ่ทันได้ว่าง
เด้
เดี๋ยวสิเอาอยู่
มีหม้องวางเขียง บ่
มันมีสองอันพี่น้อง
เก้าอี้ มีมีสองอัน เพิ่นบ่อยากนั่ง มันสะดวกสบาย
ขี้คร้านยก
อืม <laughs> ก็ขออภัยนำ พี่น้องแนะนำมา เดี๋ยวสิจัดวางให้มัน
จ้ะ ที่เอ่อเตียงมานั่งอยู่ดอกพี่น้อง
อืม จัดวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน ตอนนี้มันก็อาจสิ
จ้ะก็ พี่น้องก็แนะนำมาว่าให้นั่งเตียงนั่งหยังล่ะก็สินั่งอยู่จ้ะพี่น้อง
อืม ครับผม
อัน
มันอาจสิบ่ทันเข้าที่เข้าทางเนาะแพรวาเนาะ
จ้ะ
ก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆก็ขอขอบบุญขอบคุณที่แนะนำและติชมเนาะ
จ้ะ
อันใดบ่ถูกใจก็ติชมมาได้ครับผม อืม แต่น้อยก็สิไปปรับปรุงและแก้ไข น้อมรับทุกคอมเมนต์ครับผม อู้แจ่วข้นๆ อืม นี่นี่เขา กินเขามั่ง อย่ามีจะจม กินเขามั่ง
เอามาอีกกระสอบหนึ่งที่กินทันบ่บุ
ควร อืม ยาวใช่ไหมเท้า เออ เป็นจั่งใด วุ่น ผัก คือบ่มา ผักกาดผักหยังแหม
ขมดีแท้วะ
ติ ก็ขม เจ้าใส่ดีเนาะ มันก็ขมดีนั่นตั่ว <laughs> ฮะ เจ้าใส่ดีบ่แม่นบ่ ก็ขมดีนั่นตั่ว คือบ่ว่าขมเพี้ยแท้วะ
โอ้ยเตะตากล้องทั้งบ่
<laughs> เจ้าบ่เอาผักมากินนำบ่เธอ
เอาอยู่เดี๋ยว
อืม
จะค้ำก่อน
อืม กินโชว์เลย เดี๋ยวปิดกล้องแล้ว บ่แม่น บ่แม่นเสียงลูกเรา เสียงเขาเจ้าลำ <laughs> ทางอื่น เว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตามสไตล์ของเราแหละ อ่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งพบกันกับเมนูแซ่บๆเนาะ มื้อนี้กลับมาดึกก็ได้เฮ็ดกับข้าวง่ายๆให้เบิ่งก่อน ปิ้งย่างกินเนาะแพรวาเนาะ
จ้า
อืม ก็สิไปนอนกอดกันเคาน์ดาวน์นั่นล่ะครับผม โอเค สวัสดีครับ ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ ก็ขอบคุณป้าเจี๊ยบนำ
จ้า
อืม
ขอขอบคุณป้าเจี๊ยบจ้ะ
ครับ
ที่
ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้า
อืม
อันเรามื้อเช้าเราโอนเงินมาให้
อืม
ให้ตายาย
อืม
ให้พ่อแม่
ครับผม
แล้วก็อันให้เนเน่จ้ะ
อืม ก็คอยซัปพอร์ต
ว่าเป็นของขวัญจ้ะเป็นของขวัญปีใหม่ล่ะให้
อืม ให้
ว่าเราก็ให้ตลอดแล้วว่า
อืม ให้
เฮ้ย
แล้วก็ให้ค่า <coughs> ค่านมค่าหยังเนเน่เนาะ แล้วก็อืม
จ้า
ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ให้ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
พี่สาวที่อืม
ให้เทิงเครื่องมือทำมาหากินให้เทิง
ให้ทั้งอาชีพเรา
ให้เทิง ช่วยเหลือทุกอย่างจ้ะพี่น้อง
ทุกอย่าง เราก็สิเฮ็ดคลิปดีดีมาให้เบิ่ง
จ้า
แล้วก็เนาะ
คลิปห่าลางเที่ยอาจสิไร้สาระแหน่เด้อพี่น้อง
อืมมื้อนี้บ่ได้ไปไสกลับมาจากชัยภูมิแล้วก็อืม
กลับมาจากชัยภูมิแล้วก็
ไปส่งห่อข้าวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
จ้า
ไปว่า
เพราะว่าต้อง
เดือนหนึ่งต้องไปเที่ยหนึ่ง
เดือนหนึ่งต้องไปเที่ยหนึ่งแหมพี่น้อง
อืม อืม
เพราะว่า
ลางเที่ยตาน้อยก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า
อือ
ลางเที่ยตา
มันฟ้าวไปฟ้าวมา มันเทิงมาขายของซี้แหมพี่น้อง
อืม เพราะว่ามื้ออื่นแพรวามีออเดอร์เอ่อสองร้อยกว่า อั่น
อือ สองร้อยกว่าชิ้นแหมพี่น้อง
สองร้อยกว่าชิ้น
จ้า เลยฟ้าวกลับมาเฮ็ด
ครับผม
แถมพี่น้องห่าลางคนก็ถามว่า เอ้า คือบ่นอน
อืม
คือบ่นอนเป็นหยังคือบ่อยู่บ้าน เป็นหยังคือ อั่น บ่กลับไปอยู่บ้านอิหยังซี้น่ะ สิกลับไปอยู่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็บอกพี่น้องไว้เด้อ
อืม
อั่น เป็นหยังคือบ่นอนนำตายาย คือจั่งเราก็มีงานของเราแหมจ้าพี่น้อง มันก็ต้องรับผิดชอบเนาะ เราก็ไป
ตายายตายายเลาก็
เลาก็เข้าใจเลาก็
อยู่กับลูกกับหลาน
เลาก็
บ่แม่น
มีน้าเบิ่งอยู่
อืมอืม
แต่ว่า
ก็เรือนข้างกันแต่ว่าเราบ่ได้ไปถ่ายเนาะ
จ้าเรือนข้างกันล่ะ แต่ว่า อั่น เลาก็อยู่สองตายายอยู่เรือนหลังนั้น
อืม เลาก็ขายของขายของชำพร้อม
เลา เลาก็อยู่สองคนเฒ่าตายาย
ครับผมก็ชี้แจงเนาะ
จ้า
ลางคนก็ถามเข้ามาหลายนะ
อือ เป็นหยังคือบ่กลับไปอยู่บ้านอิหยังซี้น่ะ
อืม
ก็อีกสักพักพู้นล่ะพี่น้อง อือ ช่วงนี้มันก็หาเงินก่อนจ้ะ
ครับผม ปรับปรุง
จ้า
อืมพู้นน่ะอืมย่างแบบนุ่มนวลเลยเอาซะแม่เฒ่าคาเขียงเลยหึนี่เขาเอิ้นว่าคาเขียงเด้เฒ่าฮะบ่แม่นจุเดะย่างคาเขียงว่าซั้นเขาว่า
อุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย
เจ้าอาบน้ำบ่มื้อนี้
อั่น มื้อนี้คือสิบ่ได้อาบดอก เว้าตรงตรงนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้คือสิบ่ได้อาบน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง
เซ็นไว้ก่อนบ่เฒ่า
จ้า หนาวจ้ะ มื้อเช้าอาบอยู่จ้ะ
ติ
นั่งอยู่เด้อจ้ะเนี่ย
โอเคไปก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเว้า
นี่
อืม
นั่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิ อั่น ให้ตาน้อยเก็บหม้องนี้ออกแล้วมีพี่น้องมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นแนะนำมา แต่ว่าคือบ่เอาเตียงมานั่งอิหยังซี้ แล้วก็เอาซื้อชั้นมาวางของก็ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดตามที่พี่น้องเว้าล่ะ
อืม เสียงบ่ดัง
เสียงบ่ดังบ่
กะ อืมแต่ว่า
ข้อยเว้าบ่แรงบ่
<laughs> จักเดี๋ยวตาหน่อยสิซื้อไมค์นั่นอยู่
ข้อยว่าข้อยเว้าแรงอยู่เดะ
หาเงินก่อน อืม ว่าน่ะ ไมค์แบบไร้สายไหมเธอเห็นบ่ ที่มันเป็นอันนั้นไหม
โอ้อย่าว่าใส่ไมค์เถาะ
อืม
ส่ำนี้เขาก็ว่าข้อยเว้าแรงอยู่
ติ
อือโทรศัพท์เจ้ามันบ่ดังซื่อซื่อมั้ง
อ่ะโอเคพี่น้องไปก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ว่าพี่น้อง ควันหายหายพี่น้องเอ
อื้
ย
มมามามาเสียงกัน
มันเสียงอิหยังนี่
เสียงก็เจ้าฉลองปีใหม่
บ่ ข้อยก็ตกใจเบิดว่าแม่นผู้ใดมาเทศน์อิหยัง
อ่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บ้านเซ็นไว้เด้ออาบน้ำหนาวแรง
จ้าเซ็นไว้จ้าหนาว
บอกตรงๆเลยมื้ออื่นถ้าเห็นชุดนี้ก็อย่าแปลกใจว่าแพรวาคือใส่ชุดเก่าหลายมื้อแท้ก็ลองไล่ไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าบอกตรงตรง
<laughs> บ่อยากขายหน้าเมียดอก
บ่อาบน้ำจ้าพี่น้องเว้าเว้าตรงตรงนี่ล่ะจ้าบ่อายดอกจ้ะ
อืมอืม
เป็นคนสกปรกแต่ชอบสะอาดจ้ะพี่น้อง
เว้าหยอกเว้าหัวกันครับผมเพิ่นก็อาบอยู่
แต่ว่าค่ะยังอาบอยู่จ้ะพี่น้อง
เพิ่นก็เว้าเล่นไปจั่งซั้นล่ะ
อั่นแต่ว่าคันหนาว
เว้าประชดบ่
บ่ บ่อาบอีหลีแต่ว่ายามมื้อเช้าอาบอยู่เดะพี่น้อง
<laughs> ครับ
ว่ายามมื้อคืนก็ล้างแข้งล้างขาอยู่จ้ะ
ไปก่อน สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า